ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าใด ตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ผ่านแผ่นดินของบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ แม่น้ำเจ้าพระยา เคลื่อนผ่านวันเวลา หล่อเลี้ยงแผ่นดินทองให้ชุ่มฉ่ำเรือสินค้า เรือยนต์ข้ามฟาก ทุกชีวิตเป็นสุข ร่มเย็น
วันนี้ช่างน่ายินดีนะครับ ที่มีโอกาสได้เจอคุณนภา
แหม ดิฉันเชื่อว่าทางพระนครจะต้องยินดีกันทุกคนที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าในหลวง ที่เสด็จมาทรงเปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้า
จะยิ่งยินดีขึ้นไปอีกนะครับถ้าคุณนภาจะอนุญาตให้ผมพาคุณนภาไปชมพระนคร บนสะพานพุทธยอดฟ้า
ดิฉันก็ใคร่ที่จะชมความงามของแม่น้ำ และสองฝั่งพระนคร ว่าจะงดงามเพียงใดถ้าหากว่ามองอยู่บนนั้น
เป็นบุญของพวกเราเหลือเกิน ที่มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชา ทุ่มเทพัฒนาบ้านเมืองเราให้ก้าวหน้า
จริงแท้เทียว บุญเหลือเกิน ที่ได้เกิดบนแผ่นดินนี้
เอ๊ะแล้วที่เขาลือกันว่าสะพานมันเปิดปิดได้จริงไหมคะ ตายแล้ว แล้วถ้าเดินเดินอยู่สะพานเปิดขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ
<laughs> ไม่หรอกครับ สะพานจะไม่เปิดตอนเราเดินหรอกครับแต่ถึงกระนั้นผมขอรับรองนะครับว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น โดยเฉพาะกับคุณนภา
เอ๊ะ เราเคยเจอกันเมื่องานฤดูหนาวเมื่อคราวก่อนใช่ไหมคะ คุณ
ดิฉันหม่อมหลวงสุวีณาค่ะ
วันนี้เราทุกคนตื่นเต้นกันมากเลยนะครับ ที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานสำคัญเช่นนี้ แล้วคุณล่ะครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
นี่ก็ใกล้เวลาแล้ว พวกเราไปเตรียมรอรับเสด็จกันดีกว่าค่ะ
กรุงรัตนโกสินทร์เจริญไกลใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร สองฝั่งแม่น้ำเชื่อมต่อก่อเกิดความรักความสามัคคี จากเกษตรกรรม กลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม ก้าวหน้า รุ่งเรือง สมเป็นเมืองเทวดา น้ำพระทัยจากพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์แห่งกรุงสยามไหลรินร่มเย็นเป็นดังสายน้ำที่ไม่เคยหยุดไหลสายน้ำแห่งความรักสายน้ำแห่งกรุงรัตนโกสินทร์